สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Allmighty นะคะ ซึ่งวันนี้ออยลี่ก็จะมารับบทเป็นผู้บรรยาย เรื่องที่ออยลี่จะมาสปอยในวันนี้มีชื่อว่า เทมเมอร์ถูกทิ้งกับเด็กหญิงหูแมวสุดแกร่งตอนที่ 1 ถ้าพร้อมกันแล้ว เรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยค่ะ Beast Tamer เป็นอาชีพที่สามารถสื่อสารจิตใจ และทำพันธสัญญากับสัตว์ทั้งหลาย และนำมาใช้เป็นดั่งพลังของตัวเองได้ แต่ข้อเสียก็คือ Beast Tamer จะไม่เชี่ยวชาญด้านการต่อสู้นั่นเอง เด็กหนุ่มผู้มีนามว่าเรน ผู้เป็นหนึ่งในสมาชิกของกิลด์ผู้กล้า เขาคอยช่วยสนับสนุนในการผจญภัยที่ยากลำบาก อย่างสุดความสามารถของตัวเอง พร้อมทั้งมีความตั้งใจที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับพวกพ้อง แต่ตัวเขาเองกลับถูกไล่ออกจากปาร์ตี้ซะอย่างนั้น เรนได้ถามถึงเหตุผลว่าทำไมเขาถึงถูกไล่ออกจากปาร์ตี้ล่ะ พรรคพวกของเขาก็ได้ให้คำตอบว่า ตัวเขานั้นไร้ประโยชน์และเป็นตัวภาระ เพราะตัวเขานั้นแทบจะสร้างความเสียหายใส่ศัตรูไม่ได้เลย แถมยังต้องคอยให้พวกพ้องคอยช่วยอยู่ตลอด ผู้กล้ายังกล่าวอีกว่า ตัวเขานั้นทำได้เพียงแค่ควบคุมสัตว์ และออกสำรวจกับแบกสัมภาระเท่านั้นเอง สิ่งที่พระเอกได้รับฟังมานั้นก็ทำร้ายจิตใจจนเกินจะรับไหวทำให้รู้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมานี้ พวกพ้องของตัวเองคิดกับเขาแบบนี้นี่เอง ผู้กล้าได้สั่งให้เรนถอดชุดอุปกรณ์ออก เพราะนั่นคือสิ่งที่พวกตนหามา เรนก็ได้ถอดสัมภาระและส่งคืนพรรคพวก และเดินออกจากห้องมา เรนได้นั่งคิดทบทวน เกี่ยวกับเรื่องที่อดีตพรรคพวกของเขา ที่คอยตำหนิเขาอยู่ตลอดเวลาการเดินทาง ทีแรกเขาก็คิดว่านั่นเป็นเพราะพวกพ้องคาดหวังในตัวเขา แต่ว่าพวกพ้องกลับไม่ได้คิดอย่างนั้นตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่ที่แย่ไปกว่านั้นคือ ต่อจากนี้จะเอายังไงต่อดี เพราะทั้งเป้าหมายและอุปกรณ์ อีกทั้งเงินค่าเดินทางก็ไม่มี จากนั้นพวกเด็กๆก็เข้ามาทักทาย เด็กๆ ก็ได้ขอให้เรนโชว์ความสามารถให้ดูเหมือนอย่างเคย เรนก็เลยแสดงการผูกพันธสัญญากับนกอินทรีให้พวกเขาดู พันธสัญญาชั่วคราวก็คือการผูกพันธสัญญาแบบเรียบง่าย ก็เลยควบคุมได้ในระยะเวลาอันสั้นเท่านั้น พวกน้องๆก็ได้บอกกับเรนว่า พวกเขาจะเป็น Beast Tamer แบบเขาให้ได้เลย เรนก็เลยถามเด็กๆว่า ไม่ใช่ว่าอยากจะเป็นผู้กล้ากันหรอกหรอ พวกน้องๆก็ได้ให้เหตุผลว่า เวลาผู้กล้าเข้าใกล้ชาวเมืองทีไร ก็จะทำสายตาเหมือนรังเกียจยังไงอย่างนั้นแหละ แต่พอเจอขุนนางหรือคนรวยๆกลับทำตัวยิ้มแย้มมีความสุขซะงั้นทำให้พวกเด็กๆรู้สึกไม่ชอบเอาซะเลย ซึ่งที่พูดมาก็ทำให้เรนตระหนักได้ว่า อดีตพวกพ้องของเขานั้นมีชื่อเสียงแย่ขนาดนี้เชียวหรือ นี่อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้คนถึงไม่ค่อยพอใจเวลาเขาไปซื้ออุปกรณ์นั่นเอง ต่างจากเรนที่คอยเป็นเพื่อนกับเด็กๆ แถมยังใจดีกับผู้คนอีกด้วย และนี่ก็เลยเป็นเหตุผลให้พวกเขาอยากจะเป็นนักผจญภัย และหาเงินได้เยอะๆ และแล้วเรนก็ได้เดินทางมาที่กิลด์นักผจญภัย และสาวน้อยน่ารักคนนี้ก็คือนาตาลี คนที่จะแนะนำเราเรื่องวิธีการและขั้นตอนต่างๆ ซึ่งเรนก็ได้ถามรายละเอียดเกี่ยวกับการเป็นนักผจญภัยกับนาตาลี เพราะว่าผู้กล้าเอาแต่ดูถูกนักผจญภัย ก็เลยทำให้เขาไม่ได้พบปะกับนักผจญภัยสักเท่าไหร่นัก จากนั้นนาตาลีก็ได้อธิบายให้เราฟังว่า นักผจญภัยสามารถเลือกรับงานปราบปีศาจได้ตั้งแต่ rank S ถึง F ขั้นตอนเกี่ยวกับการสอบเป็นนักผจญภัยก็คือ ปราบกอบลิน 10 ตัว และเก็บหญ้าสมุนไพร 20 กำมือ เพราะการจ้างงานส่วนใหญ่ของนักผจญภัยก็คือการปราบกอบลินกับเก็บสมุนไพร หากทำตามเงื่อนไขการสอบไม่ได้ ก็จะถือว่าไม่ผ่านการสอบเป็นนักผจญภัยนั่นเอง ซึ่งการปราบกอบลินนั้น ถึงแม้เรนนั้นจะเป็น Beast Tamer แต่เขาก็สามารถเอาชนะกอบลิน rank F ได้สบายๆอยู่แล้ว และ MVP ของงานนี้ก็คือ น้องกระรอกนั่นเองนะคะ เพราะว่าน้องเป็นคนที่ช่วยหากอบลินให้เรา ซึ่งตอนนี้เราก็รวบรวมหินเวทของกอบลินจนครบแล้ว ที่เหลือก็แค่เก็บสมุนไพรและกลับไปที่กิลด์แต่ทันใดนั้นเองก็มีเสียงผู้หญิงดังขึ้นจากในป่า พอเรนตามเสียงนั้นไป ก็ได้พบกับ Killer Tiger ปีศาจระดับ rank D และเป็นตัวยุ่งยากที่แม้แต่นักผจญภัยที่ชำนาญแล้วก็เผลอประมาทไม่ได้ แล้วก็มีหญิงสาวปริศนาที่กำลังตกอยู่ในอันตราย เรนได้เข้าโจมตี Killer Tiger แต่ก็ไม่เป็นผล เพราะแน่นอนว่าตัวเรนเองนั้นไม่มีทางสู้ได้อยู่แล้ว เขาได้ตั้งใจที่จะสละชีวิตตัวเองเพื่อถ่วงเวลา พร้อมกับตะโกนให้หญิงสาวหนีไปซะ แต่สิ่งที่หญิงสาวทำนั้นกลับไม่ใช่การหนี แต่เธอกลับทำสิ่งที่ไม่คาดคิด นั่นก็คือการรีดเค้นกำลังเฮือกสุดท้ายของเธอออกมา และสยบ Killer Tiger ได้ด้วยการเตะก้านคอเพียงครั้งเดียวเท่านั้นเอง ในโลกแห่งนี้มีสิ่งที่เรียกว่าเผ่าพันธุ์สุดแกร่งที่มีพลังนอกเหนือกฎเกณฑ์อยู่ ซึ่งมีทั้งเผ่ามังกร เผ่าภูตวิญญาณ รวมถึงเผ่าเทพ ซึ่งถึงแม้จะมีเผ่าพันธุ์สุดแกร่งอยู่หลายหลากก็ตาม แต่หนึ่งในบรรดาพวกนั้นก็มีเผ่าที่ลือกันว่า หาเจอได้ยากมาก นั่นก็คือเผ่าภูตแมวนั่นเอง ในบรรดาเผ่าพันธุ์สุดแกร่งเอง ก็ยังลือกันว่าเผ่าพันธุ์ภูตแมวนั้นใกล้สูญพันธุ์ เพื่อเป็นการทดแทนส่วนที่ใช้เวทมนต์ไม่ได้ เผ่านี้เลยวิวัฒนาการด้านพละกำลังจนถึงขั้นสูงสุด จึงทำให้ในเรื่องของความแข็งแกร่งนั้นแทบจะไม่มีใครเทียบได้ แต่ว่าเผ่าพันธุ์นี้ก็เรียกได้ว่าใกล้จะสูญพันธุ์เข้าไปเต็มทีแล้ว จากนั้นทั้งสองคนก็ได้ทำการแนะนำตัวและทำความรู้จักกัน สาวสวยเผ่าภูตแมวคนนี้ก็ได้แนะนำตัวว่าตัวเธอนั้นมีชื่อว่าคานาเดะ เรนได้ถามกับคานาเดะว่าทำไมเธอถึงมาล้มอยู่ในที่แบบนี้กันล่ะ เพราะว่านี่เป็นเรื่องแปลกมากที่มีเผ่าภูตแมวอยู่แถวนี้ คานาเดะได้ให้คำตอบว่า เธอก็แค่ออกเดินทางเฉยๆ เพราะว่าเผ่าของเธอนั้นมีประชากรเหลือน้อยแล้ว ก็เลยทำให้ต้องแอบอาศัยอยู่ลึกเข้าไปในหุบเขา แต่เพราะเธอคิดว่าชีวิตแบบนี้มันช่างน่าเบื่อซะเหลือเกิน ก็เลยออกเดินทาง และนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ทั้งสองคนมาเจอกัน พูดแล้วก็เหมือนเป็นโชคชะตาของทั้งสองคนยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ จากนั้นคานาเดะก็ให้เรนเล่าเรื่องของตัวเองบ้าง ซึ่งนั่นก็ทำให้เธอได้รู้ว่าพระเอกของเราก็เคยอยู่กิลด์ปาร์ตี้ผู้กล้า แล้วเรนก็ได้พูดกับตัวเองว่า น่าแปลกจัง เพราะเรื่องที่แค่นึกถึงก็รู้สึกแย่จนไม่อยากบอกใคร แต่กลับเล่าออกมาให้คานาเดะฟังได้อย่างสบายใจ คานาเดะก็ได้บอกกับตัวเรนว่า มันไม่แฟร์เลยที่ผู้กล้าจะขับไล่เขาออกจากปาร์ตี้ ทั้งที่เรนเป็นคนดีขนาดนี้แท้ๆ แต่เรนก็บอกว่าตัวเขานั้นไม่เป็นอะไร เพราะเรื่องที่เขาเป็นตัวถ่วงนั้นเป็นเรื่องจริง ต่อให้อยู่ปาร์ตี้นั้นต่อไปก็คงจะไม่มีอะไรดีขึ้น แต่เขาก็รู้สึกขอบคุณที่คานาเดะโกรธเป็นฟืนเป็นไฟแทนเขา คานาเดะยังบอกอีกว่า จริงๆ แล้วเรนไม่ได้ไร้ประโยชน์หรอก แต่แข็งแกร่งสุดๆ ไปเลยต่างหาก เพราะถึงแม้ว่าตัวเรนเองจะเป็นแค่ Beast Tamer ที่ทำได้แค่ควบคุมสัตว์เท่านั้น แต่ความสามารถด้านนั้นกลับโดดเด่นหลุดโลกไปเลย เพราะไม่แน่ว่าพระเอกของเราอาจจะควบคุมคานาเดะที่เป็นเผ่าสุดแกร่งได้นั่นเอง ถ้าจะพูดให้เข้าใจก็คือ ในพริบตาที่เธอเห็นเรน ก็ทำให้เธอรู้สึกแปลบเหมือนโดนไฟฟ้า เธอก็เลยบอกว่าเขาอาจจะควบคุมเธอได้อย่างแน่นอน เพราะคนที่สามารถควบคุมเผ่าภูตแมวอย่างคานาเดะได้ ในโลกนี้ก็มีอยู่เพียงหยิบมือเท่านั้น พอพูดจบ คานาเดะก็ได้ถามกับเรนว่า ให้เขามาลองคุมเธอดูไหม เพราะถ้าหากควบคุมเผ่าพันธุ์สุดแกร่งได้ มันจะเสริมความมั่นใจให้ตัวเขาได้แค่ไหนกันนะ เรนได้ตอบตกลง และทำพันธสัญญากับคานาเดะ หลังจากพันธสัญญาเสร็จสิ้น ทั้งคู่ก็ยังไม่ได้กลับไปที่เมืองทันที เพราะว่าตัวเรนนั้นยังต้องทำบททดสอบนักผจญภัยให้เสร็จก่อน เรนก็ได้ทำพันธสัญญาชั่วคราวกับน้องกระต่าย และสั่งให้พวกมันออกหาสมุนไพรรอบๆ และนำกลับมาให้เขา สิ่งที่เรนได้ทำลงไปนั้นทำให้คานาเดะงงงวยและสับสนเป็นอย่างมาก เพราะว่าไม่เพียงแต่ควบคุมสัตว์พันธสัญญาพร้อมกันได้เยอะขนาดนี้แล้วนั้น แต่ยังออกคำสั่งที่ซับซ้อนได้อีกด้วย แต่เรนก็ไม่ได้คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าตกใจขนาดนั้น คานาเดะได้เล่าเสริมว่า โดยปกติทั่วไป ถึงแม้จะเป็นพันธสัญญาชั่วคราว แต่ Beast Tamer หนึ่งคนจะสามารถควบคุมสัตว์พันธสัญญาสูงสุดได้แค่หนึ่งตัวเท่านั้น และเดิมทีเรนที่กำลังควบคุมคานาเดะอยู่นั้น ไม่น่าจะควบคุมสัตว์พันธสัญญาตนอื่นได้มากกว่านี้แล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้ไม่น่าเกิดขึ้นได้ เรนก็ตอบได้แค่ว่า ที่บ้านเกิดของเขานั้นทำแบบนี้ได้ทุกคน ถ้าเป็น Beast Tamer ก็น่าจะทำเรื่องแค่นี้ได้ไม่ใช่หรอ นั่นยิ่งทำให้คานาเดะสับสนเข้าไปใหญ่ เพราะว่าเรื่องแบบนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้นั่นเองนะคะ แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะกับเรื่องเทมเมอร์ถูกทิ้งกับเด็กหญิงหูแมวสุดแกร่งตอนที่ 1 เป็นยังไงกันบ้าง ชอบกันหรือเปล่า หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ออยลี่ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเราสำหรับวันนี้ออยลี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ